MagazineASP.com.
คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึงแหล่งรวมเครื่องมือ AI ที่น่าสนใจชื่อว่า MagazineASP ครับ ครับในยุคนี้เนี่ยใครๆก็พูดถึง AI กันหมดเลยนะครับ แล้วเครื่องมือ AI ใหม่ๆ นี้ก็โอ้โห ผุดขึ้นมาเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ เยอะจนแบบบางทีก็ตามไม่ทันเลือกไม่ถูกเลยจริง ๆ นะคะ
ๆ จริงครับ มันเหมือนเรากำลังแบบยืนอยู่หน้ากองหนังสือมหึมา เราต้องหาเล่มเดียวที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา มันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ การจะหา AI ที่มันตอบโจทย์งานของเราจริง ๆ เนี่ย
อืมหืม
วันนี้เราก็เลยจะมาลองเจาะลึกกันครับ กับแหล่งข้อมูลแหล่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนช่วยคัดช่วยจัดระเบียบเครื่องมือ AI พวกนี้ให้เรา
ค่ะ
ชื่อว่า MagazineASP นะครับ เห็นว่ารวบรวม AI Tools ไว้กว่า 500 รายการเลยทีเดียว จากข้อมูลที่เราไปดูกันมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า มันจะช่วยให้การหา AI มันง่ายขึ้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าความท้าทายในการเลือกเครื่องมือ AI เนี่ย เป็นเรื่องจริงที่หลายคนเจออยู่แล้วในยุคที่แบบ AI มันพัฒนาเร็วมากจริง ๆ นะคะ มีเครื่องมือใหม่ ๆ ออกมาตลอด ประโยชน์มากเลยค่ะ
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าเราต้องไปไล่หาข้อมูลทีละเว็บทีละตัวเนี่ย มันคงเสียเวลามาก แล้วก็อาจจะพลาดเครื่องมือดีๆ ไปได้
ใช่เลยครับ แหล่งรวมข้อมูลแบบนี้ก็เลยเข้ามาช่วยประหยัดเวลาลดความสับสนได้เยอะเลยค่ะทำให้เราเข้าถึงตัวที่เหมาะกับเราได้เร็วขึ้น
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่อง MagazineASP กันเลยดีกว่าครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย จุดเด่นแรกเลยที่คนเน้นมาก ๆ คือเรื่องของขอบเขต แล้วก็ความหลากหลาย
ค่ะ เขาบอกว่ามีเครื่องมือ AI รวมอยู่กว่า 500 รายการเลยนะครับ แล้วก็ครอบคลุมหลากหลายสายงานมาก ไม่ใช่แค่สาย tech จ๋าๆอย่างเดียว
อืม
แต่มีทั้งสายคอนเทนต์ การตลาดดิจิทัล งานออกแบบกราฟิก การศึกษา วิจัย หรือแม้กระทั่งเครื่องมือสำหรับองค์กรธุรกิจเลย ความหลากหลายตรงนี้ ผมว่ามันน่าสนใจดีนะครับ มันสะท้อนว่า AI นี่มันเข้าไปอยู่ในแทบทุกวงการแล้วจริง
จากข้อมูลที่เห็นนะคะ ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้แค่รวมๆเครื่องมือดัง ๆ ที่คนรู้จักเยอะ ๆ เท่านั้น
ครับ
แต่ยังพยายามจะครอบคลุมไปถึงเครื่องมือที่อาจจะเฉพาะทางมาก ๆ หรือ niche tools ด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำงานในสายอาชีพเฉพาะทาง ที่กำลังหา solution ที่มันแบบว่าตรงจุดจริง ๆ
อ๋อครับ
การมีตัวเลือกเยอะ ๆ แบบเนี้ยมันก็ทำให้แพลตฟอร์มนี้เหมือนเป็นตลาดสด AI เลยนะคะ มีครบทุกอย่างอยากได้อะไรก็มาหาได้ที่นี่ประมาณนั้นเลยค่ะ
เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต AI เลยนะครับ แล้วเรื่องการเข้าถึงล่ะครับ ข้อมูลบอกว่ามีทั้งเครื่องมือของไทย แล้วก็ต่างประเทศด้วย แล้วก็เข้าถึงง่ายแค่คลิกเดียว อันนี้ก็ดูสะดวกดีนะครับ
ค่ะ ความสะดวกในการเข้าถึงนี่ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยนะคะ การที่มีทั้งเครื่องมือไทยและต่างประเทศในที่เดียวเนี่ย มันก็ช่วยลดอุปสรรคเรื่องภาษา หรือเรื่องบริบทการใช้งานสำหรับคนไทยไปได้เยอะเลย
ครับ
แล้วการที่คลิกเดียวแล้วไปหน้าเว็บของเครื่องมือนั้นได้เลยก็มันลดขั้นตอนที่ยุ่งยากทำให้เราไปดูรายละเอียดหรือไปลองใช้ได้ทันทีเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลย คือเรื่องความง่ายในการใช้งาน โดยเฉพาะระบบค้นหากับฟิลเตอร์
อืม ค่ะ
ข้อมูลบอกว่าระบบค้นหานี้ใช้ง่ายมาก แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้กรองผลลัพธ์ได้ละเอียดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตามความนิยม ตามหมวดหมู่ หรือแม้แต่ดูจากคะแนนรีวิวแล้วก็ราคาด้วย
ค่ะ
โอเคครับ ทีนี้ตรงนี้แหละที่อยากจะเจาะลึกหน่อยครับ ไอ้ระบบฟิลเตอร์ที่ว่าละเอียดละเอียดเนี่ย มันช่วยให้การหาเครื่องมือที่ใช่จริง ๆ มันง่ายขึ้นยังไงบ้างครับ มันแค่ช่วยกรองข้อมูลที่ไม่ต้องการออกไป หรือว่ามันมีอะไรที่แบบลึกกว่านั้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือระบบฟิลเตอร์ที่ละเอียดเนี่ยมันทำหน้าที่ได้มากกว่าแค่การกรองพื้นฐานนะคะ ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิด อย่างแรกเลยคือเรื่องการประหยัดเวลาเชิงลึกค่ะ แน่นอนว่าการที่ไม่ต้องไล่หาทีละเว็บเนี่ยเป็นประโยชน์หลักอยู่แล้ว แต่มันลึกกว่านั้นคือฟิลเตอร์มันช่วยให้เราตัดตัวเลือกที่ไม่ตรงสเปคออกไปตั้งแต่แรกเลย
อ๋อครับ
เช่น ถ้าเรารู้ว่างบเราจำกัดนะ ก็กรองหาเฉพาะตัวฟรีหรือ freemium ไปเลย หรือถ้าต้องการเครื่องมือสำหรับทำวิดีโอโดยเฉพาะก็เลือกหมวดหมู่นั้นได้ทันที มันคือการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปเร็วมากทำให้เราโฟกัสเฉพาะตัวที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจครับ เหมือนช่วยจำกัดวงให้แคบลง
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการค้นพบเครื่องมือที่คาดไม่ถึงหรือ Discovery ค่ะ
อืม อันนี้ยังไงครับ
คือฟิลเตอร์ไม่ได้มีไว้แค่หาของที่เรารู้อยู่แล้วว่าอยากได้นะคะ แต่มันอาจจะช่วยให้เราเจอเพชรในตมได้ด้วย
อ๋อ
มีข้อมูลบางแหล่งบอกว่าการลองผสมฟิลเตอร์หลาย ๆ แบบ เช่นเลือกหมวดหมู่เฉพาะทาง แล้วก็กรองตามคะแนนรีวิวสูง ๆ หรือฟีเจอร์บางอย่างเนี่ย อาจจะทำให้เราไปเจอเครื่องมือใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่ดังมาก แต่ประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยก็ได้
โห น่าสนใจครับ
ซึ่งถ้าเราค้นหาด้วยคำกว้างๆทั่วไปอาจจะไม่เจอตัวพวกนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่ 3 คือการเปรียบเทียบเบื้องต้นค่ะ การที่ผลลัพธ์มันแสดงขึ้นมาพร้อมข้อมูลสำคัญๆอย่างคะแนนรีวิว หรือช่วงราคาเนี่ย มันช่วยให้เราเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆ ได้ง่ายขึ้นในหน้าเดียวเลย ก่อนที่จะตัดสินใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดลึกๆ ของแต่ละตัวค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่กรองข้อมูลทิ้งไป แต่ยังช่วยนำทาง แล้วก็เปิดโอกาสให้เราเจอเครื่องมือดีๆ ที่อาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วประเด็นเรื่องข้อมูลฟีเจอร์กับรีวิวจากผู้ใช้งานจริงล่ะครับ อันนี้มีความสำคัญยังไงบ้างในการตัดสินใจเลือกใช้ AI สักตัวครับ
โอ้โห สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การที่เราสามารถดูข้อมูลฟีเจอร์ต่างๆ ควบคู่ไปกับรีวิวจากคนที่เคยใช้จริงในแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ย มันให้มุมมองที่ครบถ้วนกว่าการอ่านแค่คำโฆษณาจากผู้พัฒนาเยอะเลยค่ะ
ครับ
เรื่องแรกเลยคือความน่าเชื่อถือค่ะ รีวิวจากผู้ใช้จริงส่วนใหญ่ มักจะให้ข้อมูลตรงไปตรงมา บอกทั้งข้อดีข้อเสียหรือปัญหาที่อาจจะเจอในการใช้งานจริง ซึ่งมันช่วยให้เราประเมินได้ว่า เอ๊ะ เครื่องมือตัวเนี้ยมันเหมาะกับเราจริง ๆ หรือเปล่า
ครับผม
แล้วก็เรื่องบริบทการใช้งานค่ะ บางทีรีวิวอาจจะเล่าถึง use case หรือวิธีการใช้งานที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งอาจจะตรงกับสิ่งที่เรากำลังหาอยู่พอดี หรือให้ไอเดียใหม่ๆ ในการเอาไปปรับใช้ได้ด้วยค่ะ
อืม
สุดท้ายคือลดความเสี่ยงค่ะ การได้เห็น feedback จากคนอื่นก่อนเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในการไปเลือกใช้เครื่องมือที่ไม่ตอบโจทย์ หรือมีปัญหาอะไรที่เราไม่รู้มาก่อนได้เยอะเลย
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่ามีข้อมูลบางส่วนเหมือนกันนะคะ ที่ต้องข้อสังเกตเรื่องความน่าเชื่อถือของรีวิวออนไลน์ทั่วไป ซึ่งผู้ใช้งานเองก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านรีวิวประกอบด้วยเหมือนกันค่ะ อาจจะลองดูรีวิวที่ดูมีเหตุผล มีรายละเอียด หรือมาจากผู้ใช้หลาย ๆ คนประกอบกันไปค่ะ
ครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณประกอบกันไปด้วย แต่ยังไงการมีข้อมูลจากผู้ใช้จริงเนี่ยก็ช่วยได้เยอะจริง ๆ นะครับทำให้ตัดสินใจได้มั่นใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องกลุ่มเป้าหมายกันบ้างครับ ข้อมูลบอกว่า MagazineASP เนี่ยเหมาะกับทุกสายอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเทค นักสร้างคอนเทนต์ นักการตลาด คนทำธุรกิจ หรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ตรงนี้ส่วนตัวผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่คนในแวดวงไอทีเท่านั้น แต่ตั้งใจจะเปิดกว้างให้ทุกคนที่อยากจะเอา AI มาใช้ประโยชน์เลย
ใช่ค่ะ การที่แพลตฟอร์มวางตำแหน่งตัวเองให้เข้าถึงได้ทุกกลุ่มอาชีพแบบนี้ มันสะท้อนแนวโน้มสำคัญเลยนะคะ คือ AI กำลังกลายเป็นเครื่องมือพื้นฐาน หรือ general purpose tool มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ เหมือนคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตสมัยก่อน แล้วอีกประเด็นที่ผมว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนเลย คือเรื่องการอัปเดตข้อมูล เขาบอกว่าอัปเดตสม่ำเสมอทุกวันเลย
โถทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีทั้ง AI Tools ใหม่ ๆ ฟีเจอร์ล่าสุด รีวิวใหม่ ๆ หรือแม้แต่เทรนด์ว่าเครื่องมือไหนกำลังฮิตทำให้คนใช้ไม่ตกเทรนด์แน่นอน อันนี้ดูเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในวงการ AI ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ความเร็วในการเปลี่ยนแปลงของวงการ AI เนี่ย มันเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายเลย
ครับ
เครื่องมือที่เคยดีที่สุดเมื่อ 6 เดือนก่อน วันนี้อาจจะมีคู่แข่งที่ทำได้ดีกว่า หรือมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเลยก็ได้ การที่ MagazineASP มีการอัปเดตข้อมูลทุกวันตามที่ข้อมูลบอกมาเนี่ย ถือเป็นจุดแข็งอย่างยิ่งเลยค่ะ เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วล่ะมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การมีแหล่งข้อมูลที่ช่วยให้คนจากหลากหลายสาขาอาชีพสามารถหาและเรียนรู้เกี่ยวกับ AI ที่เกี่ยวข้องกับงานของตัวเองได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันก็จะยิ่งเร่งกระบวนการนำ AI ไปปรับใช้ในวงกว้าง หรือ AI adoption ให้เร็วขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผม และอีกประเด็นที่ผมว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนเลยคือเรื่องการอัปเดตข้อมูล เขาบอกว่าอัปเดตสม่ำเสมอทุกวันเลย
โห ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีทั้ง AI Tools ใหม่ ๆ ฟีเจอร์ล่าสุด รีวิวใหม่ ๆ หรือแม้แต่เทรนด์ว่าเครื่องมือไหนกำลังฮิตทำให้คนใช้ไม่ตกเทรนด์แน่นอน อันเนี้ยดูเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในวงการ AI ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ความเร็วในการเปลี่ยนแปลงของวงการ AI เนี่ย มันเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายเลย
ครับ
เครื่องมือที่เคยดีที่สุดเมื่อ 6 เดือนก่อน วันนี้อาจจะมีคู่แข่งที่ทำได้ดีกว่า หรือมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเลยก็ได้ การที่ MagazineASP มีการอัปเดตข้อมูลทุกวันตามที่ข้อมูลบอกมาเนี่ย ถือเป็นจุดแข็งอย่างยิ่งเลยค่ะ
สำคัญมากจริง ๆ
ค่ะ มันหมายความว่าผู้ใช้งานจะได้รับข้อมูลที่สดใหม่ ทันต่อสถานการณ์ ช่วยให้ตัดสินใจเลือกใช้เครื่องมือได้เหมาะสมกับปัจจุบันจริง ๆ แล้วก็ไม่พลาดโอกาสในการใช้เทคโนโลยีล่าสุดด้วยค่ะ
การอัปเดตบ่อยๆ นี่สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วนอกจากข้อมูลที่ทางแพลตฟอร์มเขาหามาให้แล้วเนี่ย มันจะมีส่วนของชุมชนผู้ใช้หรือ community ด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าผู้ใช้สามารถสมัครสมาชิกเข้าไปให้คะแนน รีวิว หรือแชร์ประสบการณ์ได้
อืม ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องชุมชนผู้ใช้นี่ก็น่าสนใจมากนะคะ มันเหมือนการยกระดับแพลตฟอร์มจากการเป็นแค่ directory หรือสมุดรายชื่อ ให้กลายเป็นระบบนิเวศขนาดย่อมๆ ที่ผู้ใช้มีส่วนร่วมในการสร้างคุณค่าขึ้นมาด้วย
ครับ เป็นยังไงครับระบบนิเวศที่ว่า
ก็คืออย่างแรกเลยมันทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่หลากหลายค่ะ การให้คะแนนหรือรีวิวจากผู้ใช้จำนวนมากเนี่ย มันช่วยให้เกิดข้อมูลที่สะท้อนมุมมองการใช้งานจริงที่หลากหลาย แล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่ทีมงานไม่กี่คนจะทำได้
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนกลไกตรวจสอบคุณภาพไปในตัวด้วยค่ะ ชุมชนสามารถช่วยกันแจ้งเตือนถึงเครื่องมือที่มีปัญหา หรือรีวิวที่ไม่น่าเชื่อถือได้ เป็นเหมือนการควบคุมคุณภาพโดยรวมจากผู้ใช้เองเลย Crowdsourced Quality Control
อ๋อ ครับ น่าสนใจ
แล้วก็ยังช่วยสร้างความผูกพันด้วยนะคะ การเปิดให้ผู้ใช้มีส่วนร่วมเนี่ยทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม แล้วก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาใช้งาน หรือมาให้ข้อมูลอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมานะคะว่า การมีส่วนร่วมของชุมชนแบบนี้เนี่ย มันจะช่วยยกระดับคุณภาพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
อืม
แล้วมันจะสร้างแรงกดดันให้ผู้พัฒนาเครื่องมือ AI ต้องรักษาคุณภาพ แล้วก็ตอบสนองต่อ feedback ของผู้ใช้อย่างจริงจังมากขึ้นด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามดูต่อไปค่ะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ ทำให้เห็นว่าผู้ใช้งานไม่ใช่แค่คนรับข้อมูล แต่เป็นคนร่วมสร้างคุณค่าให้แพลตฟอร์มด้วย
ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า MagazineASP นี่น่าสนใจ อยากลองเข้าไปใช้ดูบ้าง ขั้นตอนการเริ่มต้นใช้งานนี้มันยุ่งยากไหมครับ
จากข้อมูลที่ได้มานะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะเน้นความเรียบง่ายในการเริ่มต้นใช้งานเลยค่ะ คือแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ MagazineASP แล้วก็มี 2 ทางเลือกหลักๆ เลย
ครับ
อย่างแรกคือใช้ช่องค้นหา Search Bar ค่ะ ก็พิมพ์ keyword หรือคำค้นที่เกี่ยวกับงาน หรือประเภท AI ที่เราสนใจลงไปเลย เช่น เขียนบทความ สร้างรูป วิเคราะห์ข้อมูล แปลภาษาอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ หรือถ้ายังไม่มีไอเดียชัดเจน หรืออยากจะลองสำรวจดูก่อน ก็ใช้ฟิลเตอร์ที่เขาเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ เช่น เลือกตามหมวดหมู่อย่างการตลาด การศึกษา กราฟิก หรือเลือกตามราคา เช่น ฟรี เสียเงิน หรือตามความนิยม หรือตามคะแนนรีวิวก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
ระบบก็จะแสดงผลลัพธ์เป็นรายการ AI Tools ที่ตรงกับเงื่อนไขที่เราเลือกขึ้นมา ให้เราเลือกดูรายละเอียดต่อไปได้เลยค่ะ
ฟังดูไม่ซับซ้อนเลยนะครับ แค่พิมพ์สิ่งที่อยากได้ หรือไม่ก็เลือกจากตัวกรองที่มีให้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ถ้าสรุปสั้นๆ ก็คือ MagazineASP นี่ เป็นเหมือนประตูทางเข้าสู่โลกของ AI Tools ที่เปิดกว้าง ใช้ง่าย ช่วยให้เราหาเครื่องมือที่ใช่เจอได้ โดยไม่ต้องไปหลงทางในทะเลข้อมูล AI อีกต่อไปแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ โดยสรุปแล้ว MagazineASP ก็วางตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือ Hub ที่พยายามเข้ามาแก้ปัญหา Information Overload หรือข้อมูลท่วมท้นในวงการ AI นั่นเองค่ะ
ครับ
มันช่วยลดแรงเสียดทานหรือ friction ในการค้นหาแล้วก็เลือกใช้เครื่องมือ AI ทำให้เทคโนโลยีนี้เข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับคนทั่วไป ไม่ว่าจะมีพื้นฐานทางเทคนิคมากน้อยแค่ไหนก็ตามค่ะ
และเขาก็ย้ำถึงประโยชน์หลักด้วยนะครับ ว่าการหาเครื่องมือที่ใช่เจอเนี่ยแหละ จะช่วยสร้างความแตกต่างให้กับการทำงาน ธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันของเราได้ทันทีเลย
ค่ะ แล้วเมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ มันก็มีข้อคิดที่น่าสนใจทิ้งท้ายให้ลองไปคิดตามกันต่อนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
ลองจินตนาการดูนะคะว่า การที่เราสามารถเข้าถึงข้อมูลเครื่องมือ AI ที่ถูกคัดสรร จัดระเบียบ แล้วก็มีรีวิวประกอบอย่างเป็นระบบแบบนี้ได้ง่าย ๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบในวงกว้างออกไปยังไงบ้าง
อืม
เช่น มันจะเร่งการปรับใช้ AI accelerated adoption ได้เร็วขึ้นแค่ไหน การที่คนทั่วไปหาเครื่องมือที่เหมาะกับงานตัวเองได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ AI ถูกนำไปใช้ในภาคส่วนต่างๆ เร็วขึ้นหรือเปล่า
ครับ
หรือมันจะกระตุ้นนวัตกรรม fostering innovation ไหม การเข้าถึงเครื่องมือที่หลากหลาย อาจจะไปจุดประกายไอเดียใหม่ๆ ในการเอา AI ไปแก้ปัญหาที่ไม่เคยมีใครทำ หรือเกิดการผสมผสานการใช้ AI ข้ามสายงานมากขึ้นหรือเปล่าคะ
น่าคิดครับ
แล้วมันจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยี bridging the digital divide ได้จริงไหม แพลตฟอร์มแบบนี้จะช่วยลดช่องว่างระหว่างคนที่มีความรู้เทคนิคสูงๆ กับคนทั่วไปในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก AI ได้จริงหรือเปล่า
อืม
หรือแม้แต่ผลกระทบต่อผู้พัฒนาเอง การมีพื้นที่กลางให้เปรียบเทียบ ให้รีวิวแบบนี้ จะสร้างแรงกดดันให้ผู้พัฒนาต้องแข่งกันสร้างเครื่องมือที่ดีขึ้น โปร่งใสมากขึ้นด้วยหรือไม่
ครับ
การมี directory ที่เข้าถึงง่าย มีข้อมูลครบถ้วน แล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่เครื่องมือค้นหาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้ AI กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและสังคมในวงกว้างอย่างแท้จริง
ครับผม
ซึ่งก็อาจจะนำมาซึ่งทั้งโอกาสและความท้าทายใหม่ ๆ ที่เราก็ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปค่ะ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันมาวันนี้ MagazineASP ก็ดูเหมือนจะเป็นแหล่งรวมศูนย์กลางที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาเครื่องมือ AI อยู่ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือคนที่ใช้งานอยู่แล้ว
ค่ะ
จุดเด่นก็คือความง่ายในการใช้งาน ความครบถ้วนของข้อมูล ทั้งฟีเจอร์ รีวิว ราคา แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการอัปเดตที่สม่ำเสมอทำให้เรามั่นใจได้ว่าจะได้ข้อมูลที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะคะ